จูนจะเอานี่ค่ะส่วนนี้ให้สามีค่ะ เพราะว่าจูนไม่ค่อยชอบ อืมจูนชอบกินปีกนี้ มา อืมไก่จูนอร่อยมาก เปรี้ยวนำ <laughs> นี่ค่ะทุกคน สะเดาที่จูนซื้อมานานแล้ว ซื้อแบบแห้งค่ะแล้วเอามาแช่น้ำ แล้วก็ลวก ภาษาอีสานเอ่ยว่าไงขมจนยางเดา ขมอีหลีอีหรอ คนกินขมไม่ได้นี่คือกินไม่ได้เลยแหละเนี่ยมันขมจริงๆ สะเดาต้นใดเนาะเนาะ <laughs> มักขมแต่ เพราะจูนไม่ได้ต้มค่ะ คนที่เขาเอามาขาย เขาก็จะลวกธรรมดาเนาะทุกคนลวกแล้วก็ผึ่งแดดค่ะไม่ได้ต้มค่ะต้องลวกก่อนผึ่งแดด จูนเคยทำค่ะ มันจะอยู่ได้นาน มาทุกคนอร่อยเด้ป่ะ ขนมจีนมี แต่ไม่อยากกิน ต้มไว้แล้ว อยากกินแค่นี้